เมื่อปี 2540 ประเทศไทยเจอกับโรคต้มยำกุ้ง ธุรกิจของคนไทยพังภาพ ผู้คนตกงานนับล้านคน ลูกหนี้หลายรายยอมจำนนให้เจ้าหนี้ยึดทรัพย์ไป แต่มีลูกหนี้กลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นสู้ เพราะไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งพบว่ามีช่องทางที่จะเรียกเอาทรัพย์สินของตัวเองกลับคืนมา ไปติดตามเรื่องนี้ครับ ร่วม 20 ปีที่ลูกหนี้ที่เกิดจากวิกฤตสถาบันการเงินปี 2540 ศึกษาประเด็นข้อกฎหมาย ประกอบกับการกระทำที่สถาบันการเงินบีบบังคับเอาทรัพย์สินจากพวกเขา จนพบว่าพระราชกำหนดบริษัทบริหารสินทรัพย์ปี 2541 ที่มีผลให้เกิดบริษัทบริหารสินทรัพย์ ร่วมมือกันโอนทรัพย์สิน สิทธิจำนอง สิทธิค้ำประกันไปให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ โดยการรู้เห็นของหน่วยงานของรัฐ อันเป็นการฉ้อโกงประชาชน รัฐเสียประโยชน์มากกว่า 75,000 ล้านบาท
เหตุการณ์นี้เกิดจากเราเป็นหนี้ธนาคารนะคะ ธนาคารก็ขายหนี้เราให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ในเครือของธนาคาร
อืม
นะคะหนี้เนี่ยมีเงินต้นอยู่ที่101 ล้าน
ครับ
นะคะ ก็จะมีผู้ค้ำประกันแล้วก็มีดอกเบี้ยค้าง
อืม
นะคะณวันที่เขาโอนขายไป
อืม
พอต่อมาเนี่ยนะบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่1เนี่ยเขาก็รับหมดทุกอย่างไปรวมทั้งผู้ค้ำประกันด้วยจริงๆมันไปไม่ได้ถูกไหมคะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ ขายหนี้ นะคะ ขายหนี้ไปในราคา 35 ล้าน
อืม
เมื่อปี 2551 ให้กับบวสที่ 2 ปัญหาเกิดตรงนี้ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วคนที่ซื้อหนี้จากบวสที่1เนี่ยไม่ใช่บวสที่2
อืม
แต่เขาเป็นคนอเมริกันนะคะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จัดตั้งบวสที่2ขึ้นมา เพื่ออ้างว่าเป็นผู้รับโอน
อืม
เพราะฉะนั้นการทำอย่างนี้ก็คือหนีค่าธรรมเนียมนะคะ หนีภาษีนิติบุคคล
อืม
30% สมัยโน้นน่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปฟ้องลูกหนี้เสร็จเรียบร้อยศาลพิพากษาให้เป็นหนี้ตามคำพิพากษา
อืม
เรียกหนี้ได้ทั้งหมด 232 ล้าน
อืม
จากที่ซื้อไป 35 ล้านนะคะ
อืม
ซื้อไปในปี 51 ไปเรียกเก็บ 232 ล้านได้ในปี 53
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าบวสที่2ที่ถูกเชิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทั้งๆที่ไม่ใช่คนซื้อจริงเนี่ย
อืม
ก็จะได้กำไรไป 197 ล้าน ภาษีที่รัฐจะต้องเสียเนี่ยคือ 59.4 นะคะ
อืม
ดอกเบี้ยที่ลูกหนี้จะต้องเสียเนี่ย ถ้าคิดถึงว่าเขามาลงทุน 35 ล้านนะ แล้วเขาเรียกหนี้จากลูกหนี้คนไทยได้ 232 ล้านเนี่ย ก็คิดว่าในระยะเวลา 2 ปีเนี่ย เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยที่เขาเรียกกับเราได้เนี่ยคือ 281.42% ต่อปีนะคะ
อืม อืม
เท่านั้นไม่พอ พอจับได้ไล่ทันว่าคนซื้อจริงเขาเป็นคนอเมริกัน เขาทำไงคะ
อืม
เขาขายหนี้ให้บพสที่ 3 นี่เป็นครั้งที่
อืม
3 แล้วนะคะ
อืม
ในราคา 35.5 ล้านในปี 2554 นะคะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าบพสที่ 3 เนี่ยก็ไปยื่นศาล ขอสวมสิทธิ์
อืม
ศาลบอกฉันให้เธอสวมสิทธิ์ได้เจอเข้าไปเป็น 270 ห่างกันปีเดียวนะคะ
อืม อืม
เพราะนั้นเราก็มามองว่า เอ้ย ไอ้บพสที่ 3 เนี่ยลงทุน 35.5 ล้าน เรียกเงินได้ 270 ล้าน เขาจะได้กำไร 234 ล้าน ในระยะเวลาแค่ 1 ปี
อืม
เท่ากับเราเนี่ย เขาคิดดอกเบี้ยเราเนี่ยจากเงินลงทุนเนี่ย 660.56% ต่อปี
อืม
แล้วก็เขาสามารถที่จะหนีภาษีได้ 70.35 ล้าน
อืม
นะคะ พอเสร็จแล้วลูกหนี้เนี่ยไม่สามารถชดใช้ได้ เขาทำไงคะ เขาก็ยึดทรัพย์อื่นของผู้ค้ำประกัน
อืม
แล้วเขาก็เอาไปขายทอดตลาด
อืม
แล้วเขาก็ไปฟ้องล้มละลาย รัฐสูญเสียอะไรบ้าง เรามี AMC ทั้งหมด 35 บริษัทนะคะ
อืม
มี AMC รัฐ 2 บริษัทรวมเป็น 37 มันจะมีมูลหนี้อยู่ในนั้นประมาณ 900,000 กว่าล้าน
ครับ
เฉลี่ยซื้อทรัพย์ 20-25% เก็บหนี้ได้เฉลี่ยประมาณ 55% กำไรประมาณ 300,000 ถึง 200,000 กว่าล้าน
อืม
ถ้าเราเสียภาษีนิติบุคคลวันนี้ 20% ก็คือ 60,000 45,000 ถึง 60,000 กว่าล้าน
ครับ
รวมภาษีที่เราสูญเสียไปเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะคะ 75,000 ล้าน
อืม ลูกหนี้คนนี้เป็นเจ้าของตึกใจกลางเมืองชี้ให้เห็นช่องโหว่ที่เกิดขึ้นเพราะมีเดดล็อก ผู้บริหารประเทศในเวลานั้นต้องการให้เศรษฐกิจประเทศเดินหน้ากฎระเบียบที่ออกมาจึงเข้าใจว่าเป็นปกติ แต่เมื่อศึกษาโดยถ่องแท้แล้วจะพบว่าไม่ปกติ
ตอนหลังที่มาตั้งบริษัท AMC ง่ายๆ25 ล้านเนี่ยมันเห็นชัดว่าเจตนาพระราชกำหนดบอกว่าต้องเป็น 50% เพราะว่า สถาบันการเงินที่จัดตั้งเนี่ยมันจะต้องมีผลกระทบต่อมหาชน มันต้องมีความรับผิดชอบต่อมหาชนงั้นเขาก็จะตั้งเงื่อนไขว่ากว่าคุณจะได้ใบอนุญาตคุณต้องมีกติกาอยู่ภายใต้การควบคุมของอะไรถึงจะมีนิยามไงว่าคือคุณคือสถาบันการเงินภายใต้กฎหมายฉบับนี้ เพราะว่าเขามี กลไกในการที่จะควบคุมไม่ให้เกิดผลกระทบแล้ว แต่ปรากฏว่าไอ้บริษัทที่ไปตั้ง AMC ที่25 ล้านเนี่ย ไปตั้งนิยามว่าเป็นสถาบันการเงินตามคำสั่งของ
รัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีคลังขึ้นมา ซึ่ง มันเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ได้ผ่านกระบวนการมีการกลั่นกรองในการควบคุม ถึงก่อให้เกิดความเสียหายกับสาธารณชนได้ไง
สิ่งที่ลูกหนี้โดนกระทำก็คือ AMC ซึ่งจะต้องเป็นบริษัทลูกของธนาคาร แต่ประเทศไทยเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น เมื่อ AMC ไม่ใช่บริษัทลูกของธนาคารอีกต่อไป กรรมการเป็นชาวต่างชาติ ถือหุ้นโดยชาวต่างชาติ กระทรวงการคลังกลับประกาศให้ AMC ที่มีทุนจดทะเบียนเพียง 25 ล้านบาท เป็นสถาบันการเงิน ซึ่งเลี่ยงภาษีนิติบุคคล เลี่ยงภาษีธุรกิจเฉพาะ
มาตรา 3 ธนาคารเนี่ยโอนไปให้ AMC ไปบริหาร
อืม
นะคะ มาตรา 6 เขาบอกว่าสิทธิจำนำจำนองเนี่ยไม่ไปนะ
อืม
พอบริหารไม่สำเร็จก็กลับมาที่ธนาคารก็ฟ้องดำเนินคดียึดทรัพย์บางทีขายทอดตลาด ทั้งหมดในช่องนี้คือพรบแพ่งพาณิชย์
อืม
นะคะ พอไปดูอีกช่องหนึ่งเป็น AMC อันนั้นคือพระราชกำหนดบริษัทบริหารสินทรัพย์นะคะ
อืม ครับ
ไอ้เจ้าธนาคารกับไอ้เจ้า AMC เนี่ยกฎหมายบอกไว้ว่าต้องถือหุ้นเกิน 50% คือเป็นบริษัทลูก
ครับ
ถ้าถือหุ้นเกิน 50% เป็นบริษัทลูกเมื่อไหร่ เธอจะได้รับการยกเว้นภาษี
อืม
ค่าธรรมเนียมนี่กฎหมายบอกไว้อย่างนั้นนะคะ
ครับ อ่าอ่า
แล้วการโอนเนี่ยฉันไม่ต้องบอกกล่าวเธอนะ
อืม
แล้วเธอก็สวมสิทธิ์เป็นเจ้าหนี้ได้เลยนะตามคำพิพากษา
อืม
แล้วเธอก็คิดดอกเบี้ยได้นะ ถ้าเราไปทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กัน
อืม อืม
ปรากฏว่ามันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นคือมี
อืม
AMC ที่ไม่ใช่ลูกใครเลย
อืม
เงินทุนจดทะเบียน 25 ล้าน
อืม
กรรมการเป็นชาวต่างชาติ 100% ถือหุ้นโดยชาวต่างชาติเกิน
อืม
50% แล้วคุณกระทรวงการคลังไม่ทราบว่ากินดีหมีดีเสืออะไร
อืม
ประกาศให้ไอ้บริษัท 25 ล้านเนี่ยกลายเป็นสถาบันการเงิน
อืม
ในขณะที่เราจะตั้งแบงก์อันนึงเนี่ยเฉพาะ license เนี่ยก็ 500 ล้านแล้วเนาะ
อืมอืม
โอ้โห มีกฎระเบียบเยอะแยะบังคับเราสุดขีดแต่อยู่ดีๆเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์เนี่ย
อืม
25 ล้านเนี่ย แล้วก็ตั้งได้ พอตั้งได้เสร็จดูเขาทำนะคะ
อืม
เขาบอกว่าฉันจะโอนสมบัติเธอมาหมดเลย ตามมาตรา 6 ตามพรบแพ่งพาณิชย์ ฉันก็เอา
อืม
ตามพรกฉันก็ไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
ฉันก็ไม่ต้องบอกกล่าว
อืม
ฉันก็สวมสิทธิ์ได้ ฉันก็คิดดอกเบี้ยได้ สรุปไอ้เจ้า AMC เนี่ยมหัศจรรย์เนี่ยเขาทางสองขาระหว่างกฎหมายสองฉบับ
อืม
อันไหนดีฉันเอาอันนั้น เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า AMC ตัวมหัศจรรย์เนี่ยก็เลี่ยงภาษีไม่ต้องเสียภาษีนิติบุคคล30% ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ
อืม ครับ อืม
ไม่ต้องเสียอากรสแตมป์สัญญา
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมจำนอง
ครับ
นี่คือการบังคับใช้พระราชกำหนดที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย
ความไม่เป็นธรรมจากการถูกเรียกเอาทรัพย์สินที่ลูกหนี้นำไปค้ำประกันเงินกู้กับธนาคาร ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าวงเงินกู้ที่ได้รับอนุมัติ วิธีการแบบนี้เป็นการล่าเมืองขึ้น
ทรัพย์สินทั้งก้อนที่เอาไปเพจไว้เนี่ย มันไปเอาแล้วเอาเงินมาแค่ 50% แล้วคุณยังเอา 50% นั้นไปขายแค่ 20% ของ 50% แล้วจังหวะที่เขาทำนะฮะถ้าคุณมองดูดีๆนะฮะ มันจะมีเลนส์ของทรัพย์สินที่เขาจัดชั้น คุณจะสังเกตว่าทรัพย์สินเน่าๆเนี่ยเขาไม่เล่นคุณหรอก เขาจะเล่นแต่ทรัพย์สินที่มีมูลค่าดีแล้วผมถามว่าในปี 40 เนี่ยเป็นปีที่เศรษฐกิจกำลังบูมขึ้นมาแล้วมาฟองสบู่แตกเนี่ย ทุกคนใช้ศักยภาพเข้าไปในทรัพย์สินตัวเอง ทรัพย์สินพวกที่เป็นพรามอยู่ตรงนี้ ได้รับการตักตวงไปเลย มันเป็นกระบวนการของ การปล้นหรือล่าเมืองขึ้นโดยใช้ ช่องโหว่ตรงนี้
ลูกหนี้รายนี้เขาเป็นเจ้าของชุมพรคาบาน่า โดนกระทำทุกรูปแบบ มูลหนี้ของชุมพรคาบาน่าขายเป็นทอดๆเหมือนกับระบบทั้งระบบซื้อได้ด้วยเงิน ทำให้เขารู้ว่าโดนกระทำจนต้องลุกขึ้นมาสู้กับทุนนิยมสามาน
เป็นหนี้ต้องใช้หนี้ใช่แต่ใช้หนี้ใคร ใช้หนี้บนความเป็นธรรมใช้หนี้บนความถูกต้อง ก็ใช้ได้ แต่ไม่ใช่ เอาความรู้ ที่คุณสั่งสมมาเนี่ย มาไล่ล่าคนอื่น อันนี้คนไทยผมเชื่อว่าบรรพบุรุษเราไม่เคยสอน ผมก็ถือว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ผมก็สู้ด้วยความเป็นไทยสู้ด้วยความเป็นคนสยาม นะครับ เราก็ต่อสู้เพื่อรักษา สังคมของเรา คุณจะมารับอิทธิพลจากประเทศไหน ซึ่งโหดร้ายเนี่ยแต่อยู่เมืองไทยแล้วทุกคน มันมีเป็นสังคมแห่งการให้ ผมก็อยากจะ นำพาตรงนั้นในขณะเดียวกันการต่อสู้จะเข้มข้นเท่าไหร่เนี่ยไม่อาจทราบได้มันเป็นทฤษฎีใหม่เรื่องของ การเงินประเทศ ที่ไม่ใช่เกษตร มันเป็นทฤษฎีใหม่ของลูกหนี้ที่ขึ้นยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ เรียกร้องขอความเป็นธรรมไม่ได้ขอนะครับเรียกร้องหาความเป็นธรรมว่ามันต้องมีอยู่ โลกเราจะอยู่ได้ ด้วยทฤษฎีแห่งความร่มเย็นไม่ใช่ทฤษฎีแห่งการไล่ล่า โลกมันแย่ลงแล้วคุณจะไล่ล่าไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ
แล้วเราประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนาเนี่ย ก็รู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ใช่ว่าเราโง่นะฮะเรารู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่า เรา ถ้าบอกตรงๆคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ประนีประนอมนะครับ เป็นชนชาติที่ดีที่สุดในอาเซียนเลยนะฮะไม่เคยทะเลาะกับชาวบ้านชาวช่องเขา ต่อให้โดนรังแกยังไงเราก็อดทน เพราะว่าเสียหายเล็กน้อย ยอม อย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณซื้อผมไป70 ล้านเอาไปเสร็จพอฟ้องมาถึงบอกอ้าว จ่ายกันบวกดอกเบี้ย310 ล้านได้ไหม ได้โอเค ปรากฏบอกว่า ได้แต่คุณเอามาทั้งก้อน ใครจะมีปัญญาเอาให้คุณนะครับ
แม้กระทั่งยกให้เขาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เอา เอามากขึ้นอีก แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันมากกว่านั้นละมันผิดปกติแล้ว แล้วเราก็พบถึงเหมือนกับทุกระบบเนี่ย มันถูกซื้อด้วยเงิน เงินซื้อได้ ผมก็บอกถ้าเงินซื้อได้แต่จิตวิญญาณผมซื้อไม่ได้แน่นอน เพราะมันอยู่ในตัวผม ผมไม่ยอมให้ซื้อแน่นอน แม้จะสละ ก็ไม่ยอมให้สละอีก เริ่มผิดปกติ เพราะฉะนั้น ผมก็รู้สึกว่างานนี้เนี่ย มันคงเป็นภารกิจอะไรสักอย่างที่ผมกำลังจะต้องเข้าสู่ในบทใหม่ของชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องกสิกรรมธรรมชาติ ซึ่งไม่ใช่เรื่อง ทำงานกับชุมชนอย่างเงี้ยมันเป็นการต่อสู้กับ ทุนนิยมสามานอย่าง เต็มที่
สถาบันการเงินหลายแห่งโดนแจ้งความไว้กับ DSI ว่ามีพฤติกรรมร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งเป็นการทำผิดอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการคอร์รัปชันซึ่งไทยไปเซ็นลงนามเอาไว้ ผลกระทบเรื่องนี้จะร้ายแรงขนาดไหนไปติดตามได้ในช่วงหน้าครับ FATF กำลังจะเข้ามาประเมินสถาบันการเงินของประเทศไทย เราบอกเขาได้ไหมครับว่าเราได้ทำตามกรอบกติกาที่เขากำหนดเอาไว้อย่างครบถ้วน เราได้ให้การคุ้มครองภาคเอกชนมากน้อยแค่ไหน เพราะในนั้นคือหนึ่งมาตรการคือหนึ่งข้อกำหนดที่FATF กำหนดเอาไว้ว่าการปกป้องหรือมาตรการดำเนินการใดๆจะต้องคุ้มครองภาคเอกชนไว้ด้วยไปติดตามนะครับ
FATF เนี่ยจะมีหน่วยงานสาขาเขาเรียกว่า APG นะครับย่อมาจากคำว่า Asia Pacific Group on Money Laundering แปลเป็นไทยก็คือกลุ่มความร่วมมือต่อต้านการฟอกเงินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งจะเป็น หน่วยงานสาขาของ FATF หรือ Financial Action Task Force ซึ่งได้ มีแผนงานที่จะมาตรวจประเมินประเทศไทยในปีนี้
กว่าประชาชนจะรู้ตรงนี้เนี่ยไปหมดแล้วค่ะ ถูกฟ้องศาลถูกคำพิพากษาไปหมดยึดทรัพย์ขายทอดตลาดเปิดเปิงไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม ครับ
ถ้าวันนี้ไม่มีการพูดถึงพรบฟอกเงิน
อืม
ถ้าวันนี้ประเทศไทยไม่ถูกไอ้เจ้าFATFไล่บี้ล่าอุตลุดก็จะไม่มีการแก้กฎหมายในปี 2556 ว่าต่อไปนี้นะ
อืม
พระราชบัญญัติฟอกเงินเนี่ยคุ้มครองสิทธิเอกชนด้วย
อืม กระบวนการฟอกเงินไปยึดทรัพย์ลูกหนี้ เรียกรับเงินเกินวงเงินกู้ เรียกเก็บดอกเบี้ยผิดกฎหมาย บริษัทบริหารสินทรัพย์ไม่มีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยเงินกู้ของสถาบันการเงินได้
สิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินเขาโอนสิทธิจำนำจำนองสิทธิค้ำประกันเนี่ยเอายึดทรัพย์เราไปทั้งที่กฎหมายบอกเฮ้ยถ้าคุณใช้พระราชกำหนดนะ คุณเอาไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาให้คุณโอนหนี้ไปบริหารให้มันดี ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยโอนกลับมาคืนหรือให้เขาเป็นคนให้ธนาคารเขาเป็นคนฟ้องร้อง เพราะว่าจดทะเบียนจำนองไว้กับธนาคารถูกไหมคะแต่นี่ แอบเอาไปหมดเลย แล้วก็ไปยึดทรัพย์เขานะเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเรียกเก็บเงินกู้ เรียกเก็บดอกเบี้ยโดยผิดกฎหมาย ทำไมถึงเราจะพูดว่าอย่างนั้นคะเพราะว่า คุณไม่ใช่สถาบันการเงินน่ะคุณเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์อ่ะ แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกดอกเบี้ยเงินกู้ของสถาบันการเงินได้ เพราะว่าการจะเป็นสถาบันการเงินเนี่ยโอ้โหมันเป็นสิทธิพิเศษเนาะเกิดจริงๆกฎหมายบอกว่าเธอเรียกดอกเบี้ยกันได้ 15% แต่ถ้าเป็นสถาบันการเงินเนี่ยแบงก์ชาติอนุญาต ตอนที่เกิดวิกฤตเนี่ยเรียกกันตั้ง 28% เนาะปรับผิดนัดอ่ะเพราะฉะนั้น พวกนี้มันทรงศักดิ์และสิทธิ์ด้วยพระราชบัญญัติดอกเบี้ยเงินกู้ยืมสถาบันการเงิน เมื่อคุณไม่ได้เป็นสถาบันการเงิน ถามว่าคุณจะมาเรียกดอกเบี้ยจากประชาชนตามสัญญาที่เราเคยเซ็นไว้กับสถาบันการเงินได้หรือไม่ คุณโอนเราไปตามพระราชกำหนด ซึ่งต่ำศักดิ์กว่าพระราชบัญญัติ เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาเรียกเก็บดอกเบี้ยเราโดยอ้างตามพระราชกำหนดน่ะไม่ได้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกแล้วว่าห้ามยึดทรัพย์ผู้ค้ำประกันคุณก็ไปยึด นะ สิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยมันเข้าข่ายฉ้อโกง ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามมาตรา 3 ของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ผิดมาตรา 3 ผิดมาตรา 4 ของพรบธุรกิจสถาบันการเงินเครดิตฟองซีเอเงินทุนหลักทรัพย์อะไรทั้งหลายแหละและผิดมาตรา 5 ก็คือคุณปกปิด ซ่อนเร้นเรื่องพวกนี้ต่อหน่วยงานทางยุติธรรมก็คือศาล นะคะในกรณีของเราเนี่ย สัญญาเนี่ยเซ็นภาษาอังกฤษเซ็นกับมอร์แกนสแตนลีย์ สัญญาภาษาไทยแปลไว้เป็นชื่อบพสที่2ซะแทน เพราะฉะนั้นการปกปิดอำพรางซ่อนเร้นเนี่ยมันเป็นความผิดตามมาตรฐานสากลของการฟอกเงินเลยที่เราเรียกกันว่า layering นะคะทำให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยมันผิดตามความผิดมูลฐานของพรบฟอกเงิน
ลูกหนี้รวมตัวกันนำคดีเข้าสู่การพิจารณาของ DSI ไม่ใช่การไม่จ่ายหนี้แต่เพื่อไม่ให้ผู้ไล่ล่ามองลูกหนี้เป็นทาส
ผมคิดว่า DSI เองก็เป็นบุคลากรพิเศษนะครับที่ถูกคัดมาเนี่ย ก็ทำให้กระบวนการตรงนี้ มันก็ต้องพูดคุยต้องอธิบายซึ่งผมคิดว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย ผลที่ได้หลังจากนี้ ก็คือความเป็นธรรมของการอยู่ในสังคมร่วมกัน ไม่ใช่ไม่จ่ายหนี้นะ การที่จะไป สู่กระบวนการที่ถูกต้องทุกคนรอดหมด เรามัวแต่ทำมาหากินเราไม่ได้ไปนั่งไล่ล่าคนอื่นนะครับ เราก็คิดว่า ทุกคนอยู่ได้ บนผืนแผ่นดินเดียวกัน ทำมาหากินสงบร่มเย็น ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้ ยังประโยชน์ กับทุกคนให้อยู่ได้การถือครองที่ดินของคนไทยด้วยกันเนี่ย ไม่ต้องอยู่อย่างเป็นทาสเนี่ย โอ้มันยิ่งใหญ่มากกว่าการต่อสู้ของเราเยอะนะครับ ผมก็คิดว่า เราบูชาบรรพบุรุษเรา อบรมกัน เราฝึกใจกันมามาก ก็คิดว่าการต่อสู้ ครั้งนี้เนี่ย ก็ขอให้เป็นประโยชน์ กับทุกคน กระบวนการที่ ไม่ใช่ถูกกระทำจนมันไม่มีความเป็นคนนะครับผมว่ามันรู้สึกอย่างนั้นนะมันรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าถามว่าโกรธไหมไม่ได้โกรธเพียงแต่ว่า เราขอให้ทุกคนทำหน้าที่ให้ถูกต้อง
ที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินบอกว่า กรณีนี้ต้องเริ่มจากแบงก์ชาติ จะต้องเข้าไปดูว่าเป็นความผิดมูลฐานหรือไม่ ถ้าเป็นแบงก์ชาติจะไปแจ้งปปง.ให้ไปยึดทรัพย์ เหมือนคดีธนาคารมหานคร ธนาคาร BBC และมีหลายคดีที่ปปง.ไปยึดทรัพย์จับกุม
อันนี้เป็นกระบวนการนะในเรื่องของการทุจริตหรือไม่ชอบ ในเรื่องของธุรกิจสถาบันการเงิน หลักต้องมาจากแบงก์ชาติ ธนาคารประเทศไทยก็คงจะต้องไปดูว่าเป็นความผิดมูลฐานไหมถ้าเป็นเขาก็จะแจ้งมาที่ปปง.ให้ไปยึดทรัพย์ เหมือนกรณีของธนาคารมหานคร คดีทุจริตของ BBC นะ <coughs> ครับหรือไฟแนนซ์ที่ล้มในอดีตซึ่ง ก็มีหลายคดีที่ปปง.ไปยึดทรัพย์จับกุมมาก็มี เพราะฉะนั้นธปท.ต้องไปดูก่อน ถ้าธปท.ไปดูแล้วกระบวนการเหล่านี้มันเป็นการทุจริตของธุรกิจสถาบันการเงินเขาไปดำเนินคดีเป็นความผิดมูลฐานเขาแจ้งเราเรายึดทรัพย์ เรื่องนี้ FATF ไม่ดู แต่ว่าเขาจะดูถึงสัมฤทธิผลว่าไอ้การแก้ปัญหาอย่างนี้ประเทศไทยเนี่ยทำอย่างไร
ประเทศไทยไม่สามารถปฏิเสธมาตรฐานสากล สิ่งที่ลูกหนี้ในนามศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติกำลังทำก็เพื่อปกป้องความเสียหายของรัฐ ความเสียหายของประชาชนที่ไม่มีความรู้ สิ่งที่ภาคเอกชนรับรู้เวลานี้คือ พวกเขาไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายฟอกเงิน และหากประเทศไทยไม่ผ่านมาตรฐานของ FATF ความเสียหายจะตามมาจากการบอยคอตประเทศไทยอีกครั้ง
ถ้า มันไม่เกิดสถานการณ์วันนี้ที่เป็น FATF ขึ้นมาไม่มีการไปผูกพันกับทาง UN ขึ้นมา เราจะไม่รับรู้เลยเราจะไม่มีสิทธิ์รู้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสรุปว่า เราไม่สามารถทำตัว หยุดนิ่ง หรือปฏิเสธความเป็นไปของมาตรฐานของสังคม ดังนั้นเรื่องอย่างนี้ต่างๆเหล่านี้ที่เราจะทำตัวยิ่งอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นี่อะไรที่เป็นช่องโหว่ที่เขาจะมาบีบบังคับเราเนี่ยเขาทำแน่ แต่มันสิ่งที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำเพื่อตอบสนองว่าเขามาบีบบังคับเรา เราทำเพื่อหนึ่งปกป้องความสูญเสียของรัฐ เราทำเพื่อปกป้องความเสียหายของประชาชน ที่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ เราทำให้หน่วยงานของรัฐที่ดูแลด้านนี้มีความแข็งแกร่งขึ้น มันก็เรียกว่านิติรัฐ
ถ้าเผื่อเขาเข้ามา ในเดือนหน้าเนี่ย โดยหน่วยสืบของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็มาเจอนักธุรกิจไทย แล้วก็มาเจอผู้ประกอบการไทย ซึ่งก็จะตอบได้อย่างชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้ ใช้กฎหมายฟอกเงินเพื่อคุ้มครอง เอกชนเลย นะก็เดี๋ยวเราจะโดนอีกรอบไหม นะคะนี่ก็เป็นสิ่ง ที่สังคมควรจะ
ได้รับรู้
ได้รับรู้นะคะค่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเวทีของประเทศไทยนะครับ เราอยู่ในเวทีโลก เพราะฉะนั้นกระบวนการซึ่ง กระทำภายในได้แล้วจบภายในประเทศของเราได้ก็ดี แต่ถ้าไม่จบเนี่ย มันมีปัญหาไปถึงการเชื่อมโยงในเวทีโลก เพราะฉะนั้นการกลับมาถ้าพบ การกระทำความผิด ที่ เข้าข่าย ทุจริตคอร์รัปชันอันนี้รุนแรงนะครับ ไม่ใช่เรือประมงหยุดนะครับ ไม่ใช่เครื่องบินหยุดบินนะครับ อันนี้คือ เรื่องของการเงินของประเทศที่ต้องถูกตรวจสอบใหม่ทั้งหมด
สมมุติว่าเราไม่สอดคล้องเรามีปัญหาในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะแจ้งให้เราทำ action plan action plan ก็คือแผนปฏิบัติการในการแก้ปัญหานะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำมาแล้วเขาเรียก strategic action plan นะครับแผนยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาชาติ เรื่องการฟอกเงินและการก่อการร้าย เราทำมาแล้วฮะเมื่อประมาณปี 53-54 แต่ว่าเราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาตามแผนงานที่เราได้ทำได้ นะครับถ้าเราแก้ไม่ได้ตามแผนงานที่เราทำเราผิดข้อตกลงที่เราทำเอง อันนั้นนะเขาถึงจะ sanction เหมือนที่เราโดนมาแล้วเมื่อปี 55
เราเห็นเรือประมงจำนวนมากจอดลอยลำอยู่ที่ปากอ่าวเพราะทำผิดกฎหมาย ด้านการบินของเรา ไม่ผ่านมาตรฐานสากลเครื่องบินจึงต้องจอด เช่นเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นหากสถาบันการเงินของเราไม่ผ่านกติกาของ FATF ถ้าเผื่อเขาแซงชั่นประเทศไทยผลกระทบอะไรจะตามมา คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X File ได้ทุกวันเสาร์ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม และรับชมรายการได้อีกครั้งตี 5ของวันอาทิตย์ รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv รับชมรายการผ่านทาง YouTube แสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X File Digital 22